ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DO DEE DAY ครับ
อยากจะบอกให้พวกเราทราบ เรื่องถ้าเป็นผู้เก่าก็ เข้าไปดูพระสูตรสลายตนะวิภังค์นะการแจกแจงสลายตนะอย่างละเอียดเนี่ยนะ ก็จะ มี หลายเรื่องที่น่าสนใจและจะเห็นความละเอียดของพระศาสดาที่ทรงบัญญัตินะ ซึ่ง บรรทัดเดียวของคำว่าสลายตนะที่เป็นปฏิจจสมุปบาทเนี่ย พระองค์จะจำแนกเป็นอายตนะภายใน6ภายนอก6นะ แล้วก็วิญญาณ6ผัสสะ6ความนึกหน่วงของใจ18เนี่ยน่าจะใช้ทับศัพท์ไปเลยว่ามโนปวิจาร มโนปวิจารปวิจา ละเนี่ยปวิจาละ จะแปลว่าพิจารณาไตร่ตรอง แต่มาอยู่กับมโนเนี่ย มันจะเป็นการที่ ใจ มีการน้อมไป เพราะมันอยู่ในขั้นตอนข้างบนของสลายนะซึ่งยังไม่ได้กระทบกับผัสสะกำลังจะมาเป็นผัสสะ ตรงนี้เขาก็ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแล้วล่ะ แต่เขาจะใช้คำว่าพิจารณาไตร่ตรองมันก็กลัวจะไปคงจะกลัวไปซ้ำกับวิตกวิจารการคิดนึกติตรึกก็เลยใช้หาคำใหม่เป็นความนึกหน่วงของใจทำให้เราอ่านแล้วเราก็งง แล้วก็ทางดำเนินของสัตว์36อันนี้ก็คือสลายตนะอย่างละเอียด เป็นองค์ประกอบอย่างนี้ สิ่งนี้ ก็ เป็นเหตุปัจจัยของผัสสะ แล้วผัสสะก็เป็นเหตุปัจจัยของเวทนาเวทนาก็เป็นเหตุปัจจัยของตัณหาไล่ไป ตามสายปฏิจจะ ถ้าจะคิดตริตรึกให้คิดตรงนี้ นั่งสมาธิเนี่ยเรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออกเนี่ย สมมติว่าเบื่อนะเพราะบางทีอยู่กับลมนานๆคนใหม่ๆก็รู้สึกเบื่อเหมือนกันไม่รู้จะทำอะไร ก็มาคิดเรื่องนี้ เวลาพระศาสดาให้คิดเนี่ย พระองค์ให้คิดเรื่องอะไร บอกเธออย่าวิตกเรื่องที่มันไม่ดีเป็นอกุศล ให้วิตกเรื่องกุศล เรื่องทุกข์นะทุกขสมุทัยทุกขนิโรธทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา คือให้วิตกเรื่องอริยสัจสี่ เรื่องการหลีกออกจากกามหลีกออกจากพยาบาทหลีกออกจากเบียดเบียน ให้วิตกเรื่องนี้ งั้นถ้าเราจะคิด เบื่อที่จะนั่งรู้ลมก็คิดเรื่องนี้ แต่คิดแล้วควรจะ ให้ได้ปิติให้ได้ความสุข คือต้องรู้สึกว่าเข้าใจ กับเนื้อธรรมที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ การใคร่ควรธรรมเนี่ย เหตุปัจจัยของการใคร่ครวญธรรมมันมาจากการทรงจำการทรงจำมันมาจากการฟังนั่นคือเราต้องฟังคำพระศาสดาแล้วก็ทรงจำให้ได้การใคร่ครวญที่ถูกต้องจึงจะมีขึ้นได้คือใคร่ครวญในเนื้อธรรมที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ ว่ามันตรงจริงตามนั้นไหมเรียกว่าธรรมะจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ ดังนั้นการใคร่ครวญธรรมไม่ใช่นั่งปรุงแต่งเอาจินตนาการเอา ดังนั้นอันนี้เป็นหลักการใคร่ครวญธรรมที่ไม่ถูกต้อง เพราะไม่ได้มา จากเหตุปัจจัยของการใคร่ครวญธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ ว่าเพราะมีการฟังจึงมีการทรงจำเพราะมีการทรงจำจึงมีการใคร่ครวญธรรม นะเพราะมีการใคร่ครวญธรรมธรรมะทั้งหลายจึงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะจึงจะเกิดขึ้นอุตสาหะจึงจะตามมา อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นปฏิจจสมุปบาทแห่ง การรู้ตามซึ่งสัจธรรม12ขั้นตอนคนคนหนึ่งไม่รู้อะไรเลยเนี่ย นะจะรู้ธรรมะได้อย่างไรจะต้องมีขั้นตอนแบบนี้ นี้ก่อนจะมาฟังก็จะต้องมีศรัทธา และมีการเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรมอย่างนี้ พระองค์จึงบอกว่าการมีศรัทธาเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการเข้าไปหา ถ้าเธอไม่มีศรัทธาการเข้าไปหาจะมีขึ้นมาได้ไหมก็ไม่ได้การเข้าไปหาจึงเป็นธรรมะที่มีอุปการะมากต่อการเข้าไปนั่งใกล้ เมื่อเข้าไปหาก็จะมีการได้เข้าไปนั่งใกล้ การเข้าไปนั่งใกล้ก็เป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการที่จะเงี่ยโสตลงฟัง นั้นถ้าเราไม่มีโอกาสมานั่งใกล้เราก็จะไม่ค่อยเงี่ยโสตลงฟัง ความสนใจก็จะไม่มี พอได้เงี่ยโสตลงปุ๊บเราก็จะได้ฟังซึ่งธรรม เพราะคนแสดงธรรมก็จะแสดงเมื่อคนฟังนั้นตั้งใจ อยากที่จะฟังใช่ไหม ก็จะมีการแสดงธรรมมีการฟังธรรมขึ้น เมื่อมีการฟังปุ๊บการทรงจำก็ตามมา การฟังธรรมพระองค์จึงตรัสว่าการฟังธรรมะเป็นธรรมะที่มีอุปการะมากต่อการทรงจำเราฟังอะไรบ่อยๆซ้ำๆเรื่อยๆต่อไปเราจะจำได้การทรงจำเป็นธรรมะที่มีอุปการะมากต่อการใคร่ครวญธรรม โยมจะใคร่ครวญ ธรรมะของพระศาสดาเนี่ยแต่ถ้าจำอะไรที่ศาสดาพูดไม่ได้เลยเนี่ย เราจะเอาอะไรมาใคร่ครวญเราก็ใคร่ครวญไม่ได้ กลายเป็นการใคร่ครวญของเราเป็นการใคร่ครวญ ตามคำพูดของคนที่ต่ำกว่าพระเจ้า หรือว่าปรุงแต่งเอาเอง นี่ก็เป็นเรื่องของการ ใคร่ครวญธรรมแล้วก็ธรรมทั้งหลายก็จะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ อันนี้ก็เรียกว่าธรรมะที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น เป็นปฏิจจสุบาทแห่งการ ที่คนคนหนึ่งเนี่ยไม่รู้อะไรเลยและจะรู้สัจธรรมได้อย่างไร ทีนี้ถ้า โยมนั่งสมาธิมา บ่อยแล้วเคยชินแล้วจะทำยังไงต่อไป พวกผู้เก่าๆแนะนำให้ดูการเคลื่อนไหวของจิต แล้วก็ลองดูซิว่าทันไหมตอนจิตมันเปลี่ยนอะแป๊บ มันเปลี่ยนเรื่องอะ จากที่มันเคยรู้ลมเนี่ยมันหลุดไปคิดเนี่ย ก่อนจะคิดเนี่ยทันไหม ว่าลมมันดับจิตดวงหนึ่งดับจิตดวงใหม่เกิด ซึ่งมันจะไม่ค่อยทันนะยากมาก พระองค์จึงตรัสว่าจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว แม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่าย เวลาจิตเปลี่ยนเนี่ยโยมไม่เคย ทันมันตอนเห็นมันดับใช่ไหม ดังนั้นเวลาเราไม่ทันตอนเห็นมันดับเนี่ย นั่นคือโยมจะไม่เห็นโทษของมันเพราะโทษของสรรพสิ่งคือการดับไปได้ เมื่อไม่เห็นโทษก็ ไม่เบื่อมัน ละความพอใจในมันไม่ได้ เมื่อละความพอใจไม่ได้ก็ไม่เบื่อเมื่อไม่เบื่อก็ไม่ปล่อยวาง ดังนั้นสัตว์จะปล่อยวางสิ่งที่เรียกว่าจิตเนี่ยไม่มีทางเลยพระเจ้าบอก เพราะไม่เคยเห็นแม้แต่โทษของมันสักนิดหนึ่ง เวลาเรารู้อารมณ์อีกทีก็คือคิดไป แล้วก็จิตผูกกับอารมณ์ไปยาวแล้วถึงเพิ่งรู้ตัวใช่ไหม เวลาเรานั่งรู้ลมหายใจเนี่ย มารู้อีกทีโอ้โหคิดไปยาวแล้วแล้วเราก็ดึงกลับมาลมใหม่ ไอ้ที่หายไปยาวตรงนี้เผลอทั้งนั้นเลย ช่วงนี้ที่โยมหายไปเนี่ยคือการที่ อวิชชาเป็นเครื่องกั้นเราที่เราหลง เพลินและพอใจกับอารมณ์ พระองค์เรียกว่าธรรมราคะธรรมนันทิ ธรรมราคะคือความราคะคือความกำหนัด นันทิคือความเพลิน จิตกำลังผูกกับอารมณ์เนี่ยราคะนันทิธรรมราคะธรรมนันทิ นั้นพอเรารู้ตัวปุ๊บว่าเราต้องอยู่กับลมเราก็ทิ้งละนันทิ พอเราละนันทิเนี่ยพระองค์บอกว่าเมื่อเธอละนันทิเธอจะเห็นนิโรธคือความดับ แล้วพอเรากลับมาอยู่กับลม จากนั้นเราเพลินอีก พระองค์บอกว่าเวลาเธอเพลินเธอจะเห็นสมุทัยคือเกิด เวลาละความเพลินเธอจะเห็นนิโรธ แต่คนทำแรกๆเนี่ยนะไม่เห็นหรอกตรงนี้ เอาแค่ว่าให้จิตมันไม่ฟุ้งก็จะแย่แล้ว นั้นตอนแรกๆเนี่ยโยมอาจจะยังไม่ต้องสนใจเรื่องเกิดดับแต่ให้รู้ว่ายังไงที่สุดโยมต้องสนใจนะ โยมก็แค่ว่าไม่ให้มันฟุ้ง แล้วก็นึกถึงลมให้ได้บ่อยๆลมหายใจเนี่ยพระองค์บอกเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ดังนั้นรู้ลมก็ชื่อว่ารู้กาย พระองค์จึงเรียกการรู้ลมหายใจ อานาปานสติเนี่ยว่ากายคตาสติด้วย นะให้เราทราบว่ารู้ลมคือรู้กายอันเดียวกัน และให้ทราบว่าเวลาจิตไม่อยู่ที่ใดเนี่ยที่นั่นคือดับ จิตไปอยู่ที่ใดที่นั่นคือเกิด ดังนั้นพระองค์บอกว่าถ้าจิตไม่อยู่กับกายเธอเนี่ยเธอกำลังไปคิดเนี่ย ขณะนั้นกายเธอไม่มีวิญญาณครอง ให้เราทราบไว้ว่ากายเราเนี่ยประกอบด้วยสองธาตุหลักๆนะคือวิญญาณต้องมาตั้งอยู่ในกาย และถ้าเราหลุดไปคิดพวกเนี่ย ใจหรือจิตเราเนี่ยกำลังไปตั้งอยู่ในนามธรรม ซึ่งนามธรรมจะมี3อันคือเวทนาสัญญาสังขาร ดังนั้นขณะนั้นวินาทีนั้นเนี่ยกายไม่มีวิญญาณครอง พระองค์จึงบอกว่าขณะที่กายไม่มีวิญญาณครองเนี่ยมารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอได้ หรือพระองค์อุปมาอย่างว่าเพชฌฆาตกำลังเอาดาบฟันคอเธอขาด ซึ่งตรงนั้นจริงๆเท่ากับรูปดับแหละ และความเป็นเราของสัตว์เนี่ยความที่สัตว์เข้ามายึดเนี่ย สัตว์ยึดจิตเป็นหลัก ยึดจิตหรือใจหรือวิญญาณเป็นหลัก ดังนั้นใจไปอยู่ตรงไหนความเป็นเราจะไปอยู่ตรงนั้น และถ้ากายโยมแตกทำลายเรียกว่ากายสัพเพทากายแตกทำลาย เรากำลังอยู่กับอารมณ์นั้นเนี่ย พระศาสดาจึงบอกว่าอัตภาพของสัตว์ก็จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป ซึ่งอารมณ์นั้นก็อยู่ที่ว่าโยมกำลังคิดเรื่องกุศลอกุศล ถ้าคิดอกุศลเนี่ยผู้เจ้าบอกสัตว์จะได้อัตภาพนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ถ้าคิดเรื่องกุศลก็จะเป็นมนุษย์เทวดา พระเจ้าจึงบอกเวลาคิดอกุศลแล้วนะ ต้องคิดว่าไฟกำลังลุกไหม้เสื้อผ้าเราแล้ว ต้องรีบดับให้ไวที่สุดนะหรือไฟกำลังไหม้ผมบนศีรษะของเราต้องรีบดับทันที เพราะนั่นคืออัตภาพของเรา อันนี้จึงไม่แปลกว่าทำไมพระเจ้าพยากรณ์ว่ามนุษย์ทั่วโลกธาตุเนี่ย ตายไปแล้วเนี่ย ลงไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยปริมาณเท่ากับดินในมหาปฐพี และมนุษย์ ทั้งหมดทั้งโลกที่ตายแล้วเนี่ย ได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์กับหลุดไปเป็นเทวดาเนี่ยปริมาณเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ ที่เขี่ยขึ้นมาจากปฐพี ซึ่งมันน้อยมากเทียบกันไม่ได้ ซึ่งพระเจ้าเนี่ยพูดผิดไม่ได้ใช่ไหม เมื่อพระองค์พูดผิดไม่ได้เนี่ยนั่นคือ เท่ากับว่าโอ้โหมนุษย์นี่ แทบไม่เหลือเลยที่จะกลับมาเป็นมนุษย์อีกใช่ไหม กลับไปเป็นเทวดาเนี่ยแทบไม่มีเลยอะ น้อยมาก และพระองค์ก็เปรียบเทวดาก็เช่นเดียวกันเทวดาก็เหมือนกัน เทวดาทั้งหมดเนี่ย เราอยากไปเป็นเทวดาแต่ต้องถามว่าเทวดาตายไหมตาย และเทวดาตายแล้วไปไหน นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเหมือนกัน ปริมาณเท่ากับดินในมหาปฐพีเหมือนกันอย่างเงี้ย เยอะมาก เทวดาเหลือมาเป็นเทวดาอีกเหลือไปเป็นมนุษย์เศษดินปลายเล็บ น้อย อันนี้ผู้เก่าลองดู ใครนั่งสมาธิมาบ่อยๆแล้ว เห็นว่าไม่มีอะไรทำ มาลองตรงนี้เลย ลองเลยว่าดูสิทันไหมเวลาจิตมันเปลี่ยนแป๊บไปเนี่ยนะมันลืมลมหายใจไปเนี่ย ไม่ง่าย อย่างน้อยให้มันสั้นลง ไอ้ที่เคยเพลินไป5นาที10นาทีให้มันสั้นลงสั้นลงแค่นี้ก็เก่งแล้วนะ และความเก่งตรงเนี้ยผู้เจ้าจัดเป็นอินทรีย์ภาวนาด้วยนะ อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ชั้นเลิศคือถ้าโยมทำได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น แล้วเร็วดุจกระพริบตา หรือเหมือนหยดน้ำหยดในกระทะร้อนๆฟับหาย หรือเหมือนดีดนิ้วฟึบ อารมณ์นั้นดับไป เพราะอารมณ์นั้นคืออะไรอย่าลืม อารมณ์นั้นคือภพ เวลาโยมคิดนึกเรื่องใดเนี่ย นั่นน่ะภพเกิดแล้ว ที่พระองค์เรียกว่าปุณพวาพินิพพติ ปุณะก็คือซ้ำภวาภวะคือภพ ภพซ้ำหรือภพใหม่ พิภัยที่น่ากลัวนิพพตินิพพตะคือสำเร็จแล้ว ภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นสำเร็จเรียบร้อยแล้วเวลาเราคิดนึกเรื่องใดเห็นไหม ดังนั้นเวลาเราทำอย่างเนี้ย สิ่งที่เราจะเห็นอย่างหนึ่งคือเราจะรู้จักองค์ประกอบของความเป็นตัวเรา ว่าความเป็นตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้างไม่ใช่ร่างกายอย่างเดียว ดังนั้นตัวเรา ความเป็นตัวเราเนี่ยพระองค์เรียกว่าสักกายะหรือสักกายันตะ สักกายะเนี่ยของสัตว์เนี่ย สัตว์มีความเป็นสักกายะคือกำลังหลงห้าธรรมชาติเนี่ยว่าเป็นตัวมันของมัน นั้นธรรมชาติที่มันหลงเนี่ยไม่ใช่ร่างกายอย่างเดียว ร่างกายเนี่ยเรียกรูปซึ่งประกอบด้วยมหาปุริสธาตุสี่ คือดินน้ำไฟลม ไม่ได้หลงแค่นี้หลงสิ่งที่เรียกว่าจิตด้วย หลงสิ่งที่เรียกว่าเวทนาสัญญาสังขาร รวมแล้วหลงห้าธรรมชาติ ในห้าธรรมชาติเนี่ย ธรรมชาติหนึ่งที่สัตว์ซึ่งแปลว่าผู้ยึดติดสัตว์แปลว่าผู้ยึดติด ที่ผู้ยึดติดเนี่ยไม่เคยปล่อยการยึดถือคือสิ่งที่เรียกว่าจิต จิตมโนหรือวิญญาณ แต่ไอ้สี่ตัวเนี่ยมันจะปล่อยบ้างจับบ้าง แต่มันจะจับสิ่งที่เรียกว่าจิตก่อนและจิตก็จะไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุต่อไป ให้ดูอีกว่าเวลาเรานั่งรู้ลมหายใจเนี่ยเวลาลมมันเคลื่อนปุ๊บเวลา จิตมันเคลื่อนไปปุ๊บเนี่ย ดูดีๆนะว่าไม่ใช่จิต วิ่งจากลมไปคิด เวลาเราละนันทิกลับมาที่ลมไม่ใช่จิตวิ่งจากความคิดมาลม เวลาจิตมีการเคลื่อนไปเนี่ยพระศาสดาเรียกการมาการไปมีมามีไปเคลื่อนไปเคลื่อนมาอย่างนี้ พระองค์บอกจะมีจุติคือตายอุปาตะคือเกิด มีจุติ กับอุปาตะนะ ตายและเกิด แล้วอะไรตายอ่ะ ถ้าจิตโยมเนี่ยเคลื่อนไป เคลื่อนไปกลับมาเคลื่อนไปกลับมา แล้วจิตตายเมื่อไหร่อ่ะ จิตก็ไม่ตาย แต่ผู้เจ้าบอกว่าภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าวุจติคือกล่าวกันว่าพูดเรียกกันว่า จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นเนี่ยดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน อ่ะแสดงว่าจิตเกิดดับนี่อ่ะเกิดดับเวลามีการเคลื่อนมีมามีไป เท่ากับว่าเวลาที่มีการเคลื่อนเนี่ยที่ผู้เจ้าบอกจะมีตายและมีเกิด ก็คือจิตดวงหนึ่งจะดับคือตายแล้วก็ มีจิตดวงใหม่เกิดขึ้นร่างกายเรายังอยู่ ยังไม่ตาย แต่สิ่งที่หายไปจากร่างกายคือ เราจะรู้ทันทีว่าจิตดับ และจิตดวงใหม่เกิด สัตว์ก็เข้าไปยึดจิตดวงใหม่ แล้วจิตดวงใหม่ก็ไปตั้งอาศัยในอารมณ์ใหม่ต่อไปเข้าใจไหม กระบวนการนี้มันเร็วมากเราดูไม่ทัน ทีนี้ถ้าดูไม่ทันไม่เป็นไร เราก็ดูให้รู้ว่ามันเปลี่ยน นะแค่มันเปลี่ยน จิตเปลี่ยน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  เห็นความเป็นอนิจจังมั่นคงในความเป็นอนิจจังใช้ได้แล้วเข้าภูมิธรรมโสดาบัน เพราะพระโสดาบันจะต้องเห็นตาหูจมูกลิ้นกายและใจว่าเป็นของไม่เที่ยง นั้นเวลานั่งสมาธิจะได้มีจุดหมายมีความมุ่งหมายว่าเอ๊ะ เราจะทำอะไร นะนั่งดูอะไร ดูแล้วให้เห็นอะไรนะเห็นแล้วได้ประโยชน์อะไร ได้ประโยชน์ รู้จักสักกายะรู้จักความเป็นตัวเราของเรา สักกายทิฏฐิ ทิฏฐิความเห็นในความเป็นสักกายะก็จะหมดไปสังโยชน์ข้อแรก โสดาบันเห็นนะ โสดาบันได้มาแล้ว พอเราเห็นยืนยันมาทุกอย่างไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนหมด เราได้ตัวยืนยันแล้ว ความเป็นโสดาบัน สักกายทิฏฐิหมดไป วิจิกิจฉาความสงสัยลังเลหมดไป ว่าสรรพสิ่งเนี่ยเป็นตัวตนเที่ยงแท้ถาวรไม่ใช่แน่ ทุกอย่างขาดศูนย์ไม่ใช่เพราะมีเกิดปรากฏ ตั้งอยู่หายไป ขาดศูนย์ไม่ใช่ตัวตนถาวรไม่ใช่ ความเห็นเราจะเข้ามาที่มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง คือมีขึ้น เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อันเนี้ยเรียกว่าเป็นมัชฌิมาปฏิปทา นั่นก็คืออนัตตานั่นเอง นั้นอนัตตาจึงอยู่ตรงกลางระหว่างอัตถิตา ตัวตนเที่ยงแท้ถาวรกับนัตถิตาไม่มีอะไรเลย แต่เป็นอนัตตา อนัตตาตรงนี้พระองค์จึงตรัสเหตุเกิด อย่างละเอียด และเหตุดับไปของสรรพสิ่งอย่างละเอียด เหตุเกิดอย่างละเอียดก็คือปฏิจจสุบาทสายเกิดเหตุดับอย่างละเอียดก็คือปฏิจจสุบาทสายดับ ดังนั้นตัวปฏิจจสุบาทก็คือมัชฌิมาปฏิปทา ทางสายกลาง ซึ่งปฏิจจสุบาท สายเกิดจะถูกตรัสไว้ในสมุทัย ข้อที่2ของอริยสัจสี่ และถูกตรัสไว้ในข้อที่3คือนิโรธของอริยสัจสี่ มันก็คือข้อ2ข้อ3ของอริยสัจสี่นั่นเองอย่างนี้ ในปฏิจจสมุปบาทที่เป็นธรรมที่เรียงร้อยกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆระหว่างธรรมะต่อธรรมะนี้ คู่เดียวนี้จะถูกเรียกว่าอิทัปปัจจยตา เรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นั้นสลายตนะคืออายตนะภายนอกภายในกระทบกัน คือธรรมอันเป็นเหตุทำให้เกิดผัสสะผัสสะคือธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือสลายตนะ จำให้ดีว่าผู้เจ้าใช้คำว่าธรรมอันเป็นเหตุ และธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ จากนั้นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุเนี่ยเหตุอันเนี้ย ต่อไปมันจะเป็นธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งธรรมะต่อไป ผัสสะเคยเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือสลายตนะ ถ้าสัตว์นั้นหลงเพลินพอใจ ว่าผัสสะนี้เป็นเราผัสสะก็จะเป็นธรรม อันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา ดังนั้นเมื่อ บุคคลผู้เป็นผัสสะปเรโตคือเป็นผู้มีผัสสะบังหน้า เข้าใจผิดในผัสสะสำคัญผิดว่าผัสสะเป็นเรา สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของเราเมื่อผัสสะกระทบแล้วก็จะเกิด เวทนาพอใจไม่พอใจสุขทุกข์ขึ้นหรือเฉยๆเวทนา จึงเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือผัสสะ อย่างเงี้ยระหว่างคู่อย่างเงี้ยเรียกอิทัปปัจจยตา พระเจ้าจึงบอกเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป เพราะผัสสะมีเวทนาจึงมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งผัสสะเวทนาจึงเกิดขึ้น ถ้าผัสสะไม่มีเวทนาจะไม่มี เพราะการดับไปแห่งผัสสะเวทนาจะดับไปจริงไหมจริงทุกคนเป็นอย่างนี้หมด เนี่ยหลักของพระศาสดา ผัสสะเกิดเวทนาปุ๊บก็จะเกิด ตัณหาความอยากต่อไป นั้นธรรมชาติเหล่านี้เมื่อเราดูไปดีๆธรรมชาติเหล่านี้ไม่มีของใคร มีคนถามผู้เจ้าว่าตัณหาเป็นของใครผู้เจ้าบอกถามผิด เวทนาเป็นของใครผู้เจ้าบอกถามผิด ผัสสะเป็นของใครผู้เจ้าบอกถามผิด แล้วตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของใครผู้เจ้าบอกถามผิด ต้องถามว่าสลายนะเกิดจากอะไรผัสสะเกิดจากอะไรตัณหาเกิดจากอะไรอย่างนี้ต่างหาก เพราะมันเป็นธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งตกลงแล้วธรรมชาติเหล่านี้ไม่มีของใคร เป็นธาตุตามธรรมชาติ โยมเห็นได้อย่างเนี้ย แค่เปลี่ยนความเห็นนะโสดาบัน ก็เรียกว่าเข้าใจในปฏิจจสมุปบาทธรรมมันเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น แต่ยังปล่อยวางไม่ได้นะ แค่โยมเข้าใจว่าอ๋อ มันเป็นของมันอย่างนี้อาศัยเหตุปัจจัยสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จะเกิด เชื่อมั่นอย่างนี้อย่างมั่นคง ชัดเจน ว่าเป็นอย่างนี้แน่ๆโสดาบัน จากนั้นเดินมรรคต่อเดินมรรคต่อไปเรื่อยๆ เพื่อการละสิ่งเหล่านี้ เพื่อการถอนอุปทาน นั้นเวลาเดินมรรคต่อก็หมั่นเห็นโทษ จะเห็นโทษได้ยังไงต้องเอา จิตมาอยู่กับอารมณ์อันเดียวที่ที่เดียว คือลมหายใจเข้าออกเข้าออก ง่ายสุดเพราะลมหายใจ มีอยู่กับตัวเราตลอด ไม่ต้องไปวิ่งหาอุปกรณ์อะไร เมื่อจิตมีอารมณ์อันเดียวเราจะเห็นสัจจะความจริง คือจิตจะไม่อยู่กับที่ เวลาจิตไม่อยู่กับที่นั่นแหละมันดับ นั่นคือการเห็นโทษ โทษแปลว่าเรียกว่าอาทีนวะคือโทษของมัน ผู้ใดเห็นโทษเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเกิด นิพพิทาคือเบื่อหน่ายไม่อยากได้ แล้วก็ถอนอุปทานความยึดมั่นออกมาได้ มีใครสงสัยจะถามอะไรไหม นะ
ขอโอกาสพระอาจารย์ถ้าเรามองในแง่ปฏิบัติสมมุติวันวันหนึ่งเราเดินนั่งอาจจะยังไม่ถึง16ชั่วโมงแต่ขณะที่สมมุติเราปัจจุบันนี้เรามานั่งฟังธรรมเราก็ได้สมาธิแล้วระดับหนึ่งถูกไหมเจ้าคะก็คือตั้งใจใส่ใจฟังธรรมและยิ่งสะสมมานานๆเราก็พอสัญญาย้อนกลับไปถึงพระสูตรได้
ใช่
เราก็ตั้งใจใส่ใจฟังธรรมติดต่อเนื่องเราก็มีสมาธิจิตตั้งมั่น
ใช่ ใช่ ใช่
นิวรณ์ห้าก็จะไม่มีในช่วงนั้น
ดับ ใช่
ซึ่งเป็นช่วงที่ติดต่อถ้าเราตั้งใจฟังธรรมเพราะนั้นเรามาศาลาไม้เนี่ยเราก็มาเพียรในการที่ตั้งใจใส่ใจฟังธรรม
ใช่ ก็พอแล้ว
สมาธิก็เกิดแล้วในวันวันหนึ่งนามธรรมของเราก็เป็นกุศลหมด
ใช่ ใช่ ใช่เป็นอริยะได้
นะ ขอบพระคุณค่ะ
นะจิตหลุดพ้นได้เลยพุทธเจ้าตรัสนะ
ขอโอกาสครับ ตอนที่จิตไม่อยู่กับกายเนี่ยครับที่ว่ามารผู้มีบาปเนี่ยหมายถึงอกุศลหรือเปล่าครับ
อกุศลไหม คำว่ามารก็หลายอย่างคือหนึ่งอกุศลวิตกอกุศลวิตกอย่างหนึ่ง สองความตาย นะซึ่งจริงๆก็คือถูกเลยตอนนั้นตายแล้ว อันที่สามเนี่ย มารจริงๆนะที่เป็นเช่นเทวดามิจฉาทิฏฐิเนี่ย ก็ อาจจะทำอันตรายได้ นะ เพราะตอนนั้นเนี่ย ไม่มีวิญญาณมาคลอง แต่ถ้ามีวิญญาณคลองแล้วเนี่ยจะทำอะไรไม่ได้ พระศาสดาจะเปรียบเหมือนการโยนก้อนหินลงไปในดินเปียก ก้อนหินจะได้ช่องในดิน อันนั้นคือไม่เจริญกายคตาสติ แต่ถ้าเจริญกายคตาสติ มันจะเหมือน พื้นเนี่ยมันแข็ง องค์ก็จะอุปมาเหมือนกับโยนกลุ่มด้าย เล็กๆลงไปในพื้นไม้กระดาน ที่ทำด้วยแก่นไม้แข็ง กลุ่มด้ายจะไม่ได้ช่องในไม้กระดาน นั้นถ้าจิตตั้งอยู่กับกายปุ๊บเนี่ยมันจะหนักแน่น อันเนี้ยศักดิ์สิทธิ์ที่สุด นั้นเครื่องรางของขลังไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์เท่ากายคตาสติเอาจิตอยู่กับกาย ซึ่งผู้เจ้ารับประกันว่ามารทำอะไรเธอไม่ได้ เข้าใจไหม ทีนี้เวลาเอาจิตอยู่กับกายทำเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ได้ที่โยมนึกได้ ง่าย ไม่ต้องตั้งท่าก็ได้นะ เมื่อไหร่ที่เราระลึกได้ ถึงกาย จิตมาแล้ว แล้วก็ดำรงอยู่อย่างนั้นน่ะ เดินหรือว่าเดินนั่งหรือว่านั่งยืนหรือว่ายืนนอนหรือว่านอน อธิษฐานการงาน นะเราทำงานอะไรกวาดบ้านรู้กวาดบ้าน ล้างจานรู้ล้างจาน ขับรถรู้ขับรถแค่นี้ จิตเคลื่อนปุ๊บรู้ดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบัน งานในปัจจุบันเราก็จะดี ไม่ผิดพลาด ละเอียดรอบคอบที่สุด เนี่ยกายคตาสติทำเมื่อไหร่ก็ได้ และขณะที่จิตอยู่กับกายเนี่ย โยมก็มีการเลือกเฟ้นใคร่ควรทำนั้นอยู่ด้วยปัญญา การเลือกเฟ้นใคร่ควรทำที่เรียกว่าเป็นธรรมวิจยะ คือไม่ต้องคิดก็ได้ แต่เป็นการรู้ว่า ถ้าอกุศลเกิดขึ้นปุ๊บรีบทิ้ง อกุศลเกิดปุ๊บรีบทิ้งนั่นเราเลือกเฟ้นแล้วนะ นั้นธรรมวิจยะไม่ใช่ว่าจะต้องคิดอย่างเดียวนะ เพราะคำอธิบายของการเลือกธรรมวิจยะคือการเลือกเฟ้นใคร่ควรทำนั้นอยู่ด้วยปัญญา นะอันภิกขุนั้นปรารภแล้ว โยมมีนายทวารประตูผู้ฉลาดสติ ที่คอยเลือกเฟ้นว่าอะไรกุศลอะไรอกุศล และกุศลที่แท้จริงก็คือ สติปัฏฐานสี่นั่นคือการรู้ลมหายใจเข้าออกนั่นคือกุศลละ นายทวารก็สั่งอยู่ตรงนี้อย่าไปไหน พอจิตขยับไปอกุศลพวกนายทวารรู้ ไม่ให้เข้าเมือง ออกไปจิตตั้งอยู่กับตรงนี้เฉยๆเนี่ย เป็นอย่างนี้ นั้นโดยหลักการแล้วไม่ซับซ้อน นะ ไม่ซับซ้อน เพียงแต่ ความเคยชินของเรา ที่เราเคยชินกับ อกุศลมานานเคยชินกับการสร้างภพ จริงๆการสร้างภพมันมีทั้งกุศลอกุศล การคิดนึกเรื่องใดเนี่ยโยมกำลังสร้างภพ ซึ่งเปรียบเหมือนผืนนาที่วิญญาณเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชกำลังปลิวตกลงไปบนผืนนาแล้ว เมล็ดพืชมีที่ตั้ง พอเมล็ดพืชมีที่ตั้งเนี่ยอยู่ที่โยมจะปัดเมล็ดพืชออกไหม ปัดกันละนันทิไง ถ้าโยมไม่ปัดเมล็ดพืชออก เมล็ดพืชก็จะได้น้ำ หรือแม้แต่ยางสดของเมล็ดพืชก็จะทำให้เมล็ดพืชงอกขึ้นมา การงอกเนี่ยเรียกว่าชาตินี่พระองค์อุปมาดังนี้นะ ดังนั้นถ้ามีภพจึงมีชาติถ้าเมล็ดพืชมีการตั้งที่ผืนนา ชาติต้องมีขึ้นแน่นอน จะด้วยความสดของเมล็ดพืช คือยางในพืชหรือว่าน้ำคือนันทิที่ลดเมล็ดพืชไปก็ตาม มันจะงอกขึ้นมา และงอกบนผืนนานั้นด้วยการที่มันหยั่งรากลงไป เมื่อมันหยั่งรากลงไปเนี่ย มันจะได้รับอาหารจากผืนนาใช่ไหม ผืนนาพระองค์จึงแบ่งเป็น3ระดับ ผืนนาเลวปานกลางดี ดังนั้นผืนนาเลวงอกมาก็ไม่ดี สัตว์จึงได้อัตภาพนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ดังนั้นนามธรรมเนี่ยที่มันมีอยู่ในโลกธาตุเนี่ย มันเป็นภพเป็นผืนนาเป็นที่ตั้งของวิญญาณ พระองค์จึงให้พวกเราระวังความคิดไง คิดปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นอกุศลรีบทิ้งทันทีเลย และให้เราทราบว่านั่นคือภพ และนั่นคือผืนนาและนั่นคือกรรม เท่ากับว่า ทุกครั้งที่เราคิด เรากำลังสร้างกรรมถูกต้องไหม พระศาสดาจึงตรัสว่า เหตุเกิดของกรรมคือผัสสะเพราะใจวิ่งไปกระทบกับ นามธรรมแต่ละตัว กับนามรูปเห็นไหม ใจเป็นธาตุรู้พอไปกระทบจึงรู้ว่ามันรู้อะไร นั้นเมื่อมีการกระทบผัสสะเรียกผัสสะกระทบปุ๊บ กรรมเกิดคือผืนนามีแล้วจิตไปตั้งละไปตั้งบนนี้แล้ว พร้อมงอกแล้วการงอกคือการที่จิตเนี่ยเพลินกับอารมณ์นั้นไปเรื่อยๆอันนี้งอกแล้วหรือเรียกว่าชาติ หรือเรียกว่า จิตนั้น เจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นแล้ว เป็นอย่างนี้
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ